โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม GTA 5 นะครับหรือว่า Gta V ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน mod รถของโดมินิกตอน สุดท้ายของเรื่อง Fast 8 นะครับซึ่งเขาเอาเทมพาดิฟไปยำนะฮะไปยำก็ประมาณว่าใส่ <laughs> ไอ้ท่อ ข้างหลังมาให้มันมีไอ้พุ่งๆออกเนี่ยแต่คือไม่มีไฟออกหรอกแล้วก็มี EMP <laughs> ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็หา mod ที่มันเหมือนกว่านี้ ไม่ได้แล้วนะครับอันเนี้ย เหมือนสุดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอามาลองบุก ค่ายทหารดูนะฮะ แล้วก็จะระเบิด EMP ซึ่ง EMP ใน mod มันไม่มีแต่ว่าเมนูมันมี EMP mode นะครับก็คือ อยู่ตรงไหนวะนี่ EMP mode for night time นะฮะหรือว่าเวลากลางคืนนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราจะลองไปบุกกันตอนเช้าดูก่อนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย ไปฮะลุยค่ายทหารครับผม โอ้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  ไป เราไปใกล้ๆแล้วเราก็เปิด EMP เลยฮะ โอ้รถปัดรถปัดรถปัด มาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะบุกเข้าไปแล้วฮะ ขวาไปเลย ปัง ดาวขึ้นมาแล้ว ดาวขึ้นมาแล้ว ชนเลยครับ ไปเข้าไปข้างใน เอาละระเบิด EMP เลยปั๊บ เยี่ยมยอด นี่แน่ โอ้โหมันยิงเรารัวเลยครับ มันยิงเรารัวๆเลยฮะ ตอนนี้ไฟก็ดับแล้วนะครับ EMP หมด แต่ว่าทหารมันยังยิงได้ไง ปืนไม่ต้องใช้ไฟฟ้า <laughs> 5 ดาวไปแล้วครับ ชนเลยชนเลย นี่แน่ โอ้โห ยิงไม่ไหวว่ะ ต้องหนีต้องหนี เฮ้ยโอ้ยทั้งตำรวจทั้งทหารมาเพียบเลยฮะ รู้สึกว่าเราจะ ไม่มีอาวุธเลยว่ะ มี sticky bomb โอ้โห อุ๊ย insurgent นี่ว่ะ เอานี้ไปกิน โอ้โห อุ้ย <laughs> ขับมาไม่ดูเลย นี่แน่ โอ้ รถทหารมาเพียบเลยฮะ ปึ๊บ เสียดายถ้ามีเรือดำน้ำด้วยเนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งนะครับ นี่แน่ โอ้โห ไม่โดนไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ถึงว่ะ ผมต้องหลอกล่อให้เครื่องบินมันบินมาใกล้ๆครับ เรียบร้อยโดนหนึ่งลำฮะ เครื่องบินก็เครื่องบินเถอะวะ สุดยอด นี่ มา ยูฮู นี่แน่ ยูฮู เอานี่ไป รู้สึกว่าจะใช้ยากเหมือนกันนะ sticky bomb น่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาครับมาครับ รู้สึกว่ายังไม่เห็นรถถังเลยนะฮะ อุ้ยพูดถึงก็มาเลย เครื่องบินนี่อย่าให้หลงเหลือ ไหนไหนรถถังอยู่ไหน เอานี่ไปกิน อุ้ยโอ้โหล่วงรถล่วงรถ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่ไง นี่ไง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หลบเร็วหลบเร็วเอารถก่อนเอารถก่อน มา ไม่ไหวว่ะมันเยอะจัด นี่เนี่ย โอ้โห มันครับมัน มันมาก นี่ไงนี่ไง โอ้โหเครื่องบินมาเพียบเลยครับ มาเพียบเลยครับสงสัยต้องหนีแล้วแหละ สู้ไปก็ไม่ไหวครับเพราะมันมาเรื่อยๆนะ ออกจากที่นี่กันเถอะ วู้ฮู้ ออกไม่ได้ต้องออกทางเข้าเมื่อกี้ ก็ถือว่าทำมาได้เนียนดีเหมือนกันนะฮะ สำหรับมอดตัวนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรถใหม่ไงมันไม่ใช่ Dodge Charger ครับมันเป็น Tempra อุ้ย เกือบตายเกือบตาย โอ้โหเครื่องบินลงมาขนาดนี้เลยเหรอ นี่ยิงยิงยิงเลยยิงยิง ยิงแล้วมันติดครับ ผมลงมอดรีดักไปแล้วมันจะยิงยากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ชิบหายละรถพังซ่อมซ่อมซ่อม อ๋อ โอ้โหโดนไล่ล่าฮะโดนไล่ล่า ขึ้นเขาเลยครับ ยูฮู เครื่องบินนี่ตามเรามาด้วยนะ ยูฮูโอ้โห จริงโดมินิกไม่น่าขับรถแบบนี้นะ <laughs> โดมินิกขับรถเก่งกว่านี้ อันนี้มันอ่านจะมาทำอะ <laughs> เลยได้แค่นี้ โอ้โหนี่ขนมาทั้งกองทัพเลยปะเนี่ย สลัดไม่หลุดสักทีครับ สลัดไม่หลุดจริงๆอะ โอ้ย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 จะลงน้ำ รถถังก็มาวะ ในตัดตรงนี้เลย เครื่องบินเพียบเลยฮะ ล่วงใส่เครื่องบินเลย เครื่องบินแม่งไม่เป็นไรเลย โอ้โหโอ้โห รถเราหงายท้องเองเต้งเลยครับ โอ้โหหลบหน่อยหลบหน่อยจะหนีจะหนีจะหนีทหาร โอ้โห มันครับโดนไล่ล่ากันมันเลยครับ6ดาว ร <laughs> ถเราคว่ำตลอดเลยวะ ไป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  โอ้โหเครื่องบินทหารนี่ตามมาด้วยครับ ยิงไงก็ไม่โดนวะยิงยาก หนีขึ้นมาบนเขาก่อนนะ โอเคเครื่องบินใช่ไหม เครื่องบินใช่ไหมจัดไป เครื่องบินใช่ไหม จัดไปครับจัดไป ให้มันได้อย่างนี้ โอ้โห สุดยอด คือรถ อ้าว คือรถไม่ได้ สงสัยต้องเสกรถมาใหม่ครับ เพราะว่ารถคันนั้นเวลาเราพังแล้ว ถ้าเราซ่อมปุ๊บมันก็จะขึ้นไม่ได้อีกเลย ไป เดี๋ยวไป หนีตำรวจกัน หนีทหาร หนีตำรวจ หนีทุกอย่าง โห ถ้ามีเรือดำน้ำด้วยนี่แจ๋วเลยเนี่ย เฮ้ย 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 ผมก็จำไม่ได้ว่ามัน Dodge Charger รุ่นอะไรนะครับ หรือว่าตัวไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้คือมอดเนี้ย <laughs> ทำได้โอเคที่สุดละนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นเอาเทมพาดิฟมาย้ำก็เถอะ เยี่ยม ยูฮู โอ้โห โอ้โห เจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวลองเอาไปแข่งดูครับ คันนี้จะแรงแค่ไหน รถดอมมันต้องแรงอยู่แล้ว Teleport to waypoint แข่งกันหรือเปล่าวันนี้ โอเค แข่งอยู่ โหลด mod โหลด mod เร็ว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  ดูซิเราจะได้แข่งกับใครครับ น่ะ คิวแรกเลย เจอกับ ฟูโต้ครับ ฟูโต้ก็เป็นรถ คล้ายๆ E86 อ่ะ คล้ายๆนะ ไม่ได้บอกว่าเหมือน แต่ฟูโต้จะเป็นรถแนวขับเคลื่อน2ล้อหลังนะ ไม่ใช่2ล้อหน้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทำไมจอดขวางกันอย่างนั้นนะลุง ทำไมทหารมาเพียบเลย อ๋อ เราติดดาว เราต้องเอาดาวออกก่อนนะ ยังไม่หลบกันอีก หลบไป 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 หลบไปเลย อย่ามาขวางทาง รถใครเนี่ยหลบไป แล้วฟูโต้อยู่ไหน ฟูโต้ ฟูโต้อยู่ไหน เดี๋ยวหาฟูโต้ก่อนนะครับ ไม่เห็นมีเลย ออกมาแล้ว มาแล้ว เนี่ย ฟูโต้ <laughs> มันทำไมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรถวะ มานี่งั้นนะ มานี่ ขยับมานี่เลย มาขึ้นรถพร้อมแข่ง เอ้า จะแข่งปะเนี่ย เอ๊ะ <laughs> ผมว่าหมอดมันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรถหมายความว่าไงวะ ใครยิงอะไร ใครยิงอะไรวะ ขึ้นรถพี่ นะ มันขึ้นแล้วมันก็ลงหมายความว่าไงวะเนี่ย เฮ้ย จะแข่งไหม ไม่แข่งแล้ว ขว้างรถทิ้งดู ขว้างรถทิ้งซะหรอก จะแข่งไหม แข่งไหม <laughs> ดูมัน ดูมัน เนี่ย เอาไปลงน้ำอะไรงั้นน่ะ บ๊ายบาย ขับคนเดียวก็ได้ครับ โอเค พร้อม 3 2 1 นี่ มาดูว่าวิ่งได้เท่าไหร่ โอ้โห มันเป็นหิมะ มองไม่เห็นตัวเลข ข้างในมีเข็มไหม ข้างในมีครับ แต่ว่าเข็มข้างในเบลอนะครับ เอาแล้วทำไมมาจุดเริ่มต้นวะ เมื่อกี้งงเลย What เจ๋งอยู่ครับ ไม่ถือว่าแรงนะฮะ พอใช้ได้ เดี๋ยวยกล้อเล่นกันดู 3 2 1 ปั๊บ นี่ โอ้โห โคตรเจ๋งอะ ไม่แข่งแล้วเว้ย มึงไม่แข่งกับกูอะ ผมว่ามันมีปัญหานะครับ มีปัญหากับไอ้นั่นน่ะ ผมว่าผมมีปัญหาแล้วแหละ คือรถมันไม่พังเลยนะ เรื่องของเรื่องอะ ใช้นี้ delete ได้ไหม กด delete ไปเลยครับ delete มันไปเลย จบข่าว มา ใครอยากจะกล้าแข่งกับผมอีก <laughs> ไม่คงไม่แข่งมันละ เสียเวลาครับผม รู้สึกว่า mod จะ error มากเลยตอนเนี้ย ไปไหนกันดี รู้สึกว่ามันจะเด้งมาที่เดิมอ่ะ นะ มันเด้งมาที่เดิมครับ เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนตัวละครซะเลย ง่ายดี นี่ โอ้โห เมืองเราก็เป็นเมืองหิมะไปโดยอะไรเดีย <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าโดยอะไรครับ อันนี้ก็ โอ้โห แชท Facebook อยู่ มาเกิดล่างๆนะ เกิดตรงนี้ก็ได้ fast 8 โอ้ย
Only inches.
นี่วิ่งในเมือง วิ่งในเมืองก็มันเลยครับ ยูโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้ในเมืองไฟฟ้าดับนะฮะ หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกต มันต้องสังเกตตอนกลางคืนนะผม ตอนนี้5 ทุ่มฮะ ไฟฟ้าดับครับ เนื่องจากเราระเบิด EMP ไปแล้วนะฮะ รถบางคันจะวิ่งได้ บางคันก็จะวิ่งไม่ได้นะฮะ คันเนี้ย วิ่งไม่ได้ละ แต่ว่าออร่ามันจะแสดงให้เห็นแค่ใกล้ๆนะครับ ไกลๆก็ยังวิ่งได้อยู่ตอนนี้ในเมืองไฟดับแล้วฮะ รถลานี่ไปไหนไม่ได้แล้ว
You open your damn eyes.
เจอระเบิด EMP เข้าไปครับเมืองนี้ ไฟดับกันเลย จะให้ดูว่ามันเป็นยังไงเมืองตอนไฟดับ โอ้โห ก็มืดแต่สิฮะ ทำอะไรกันไม่ได้ครับ ไฟดับ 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 อยากรู้ว่าตอนไฟดับถ้าตำรวจมาจะเป็นยังไงวะ ต้องยิงวะ ตำรวจมา อยากรู้ตำรวจมันจะไล่ล่าเราได้ไหม
Man, that's dumb luck right there.
แว บ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เพิ่มดาว เพิ่มดาว
Bitch ass punk.
นี่เพิ่มเป็น3ดาวครับ มันก็ยังไล่ล่าได้อยู่นะ แต่ว่าออร่ามันจะใกล้ๆไง ออร่ารถ ออร่า EMP มันจะไม่ไกลมาก นี่ไง ชนเลย เฮ้ย มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย นี่ ขึ้นรถเร็ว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  ขึ้นรถทำไมครับคุณตำรวจ เจอ EMP เข้าไปไม่ใช่เหรอครับ ยิงครับ ยิงครับ โอ้โห มาถึงชนตูด โหดเกินไปแล้ว เนี่ยครับไล่ล่าตอนกลางคืน ภาพอาจจะมืดหน่อยนะฮะ ผมว่าเปลี่ยนเป็นตอนเช้าดีกว่า ตอนเย็นก็ได้ สังเกตไฟจราจรจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เจอ EMP ไปฮะ ไฟดับ ไฟดับทั้งเมืองเลย ฮ่าฮ่าฮ่าหนีตำรวจ หนีตำรวจ อุ้ย อุ้ย ประตูหลุดเลยอะ นี่ไงตำรวจอยู่ข้างหน้า ชนเลยครับ ที่ทูวัน ตูม นี่ไง ยิงซ้ำ หนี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 เร็ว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  ชนโอ้โห ชนรถคันใหญ่เราไม่กระเด็นนะแต่เราชนรถคันเล็กเรากระเด็นนะ หลบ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  โอ้มัน ไล่ล่ากันมันเลยครับ อือหือ สุดยอดชนเต็มๆโอเคเดี๋ยวเราเอารถลองไปวิ่งบนน้ำกันบ้างนะ ในหนังนี้วิ่งบนน้ำแข็งเนาะอันนี้เราจะมาวิ่งในน้ำเหมือนกันบนน้ำ ซ่อมรถแป๊บฮะ เย่แล้วก็ เราจะไปปรับโหมดเป็นวิ่งบนน้ำได้นะครับก็คือ อยู่ไหนวะ Drive on Water ครับผม มาพร้อมที่จะวิ่งบนน้ำกันแล้ว ลงตรงไหนดีอะ ที่ลงแบบเท่ๆไม่มีหรอวะนี่ตรงนี้นี่ นี่ครับเราจะมาลงน้ำเล่นกันนะ ไปยาวไป เอ้ยขี่บนน้ำ <laughs> ก็เท่ก็เท่ ก็ประมาณว่าเหมือนขี่บนน้ำแข็งอะไรอย่างนั้นนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ถ้ามีเรือดำน้ำยาวๆด้วยนี่โคตรเจ๋งเลยครับ อุ้ยโอ้โห ชนไอ้ ทุ่นลอยครับ นี่ วิ่งไปเลย500กิโลเมตรต่อชั่วโมง โคตรแรง โอ้โหเจ๋งมาก ปัดลื่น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 นึกถึงแลมโบเลยฮะ <laughs> ลื่นแบบนี้นึกถึงแลมโบเลยครับ นี่โอ้โหเจ๋งเจ๋งอ้าว EMP กับท่อเราหายไปไหนวะ ไม่คือเลยไม่คือเลยเอาใหม่เสกรถใหม่ครับ โอ้โห EMP มันหายไปไหนวะงงเลย แวบ หมุนติ้วเลยครับ ตูม ถ้าเกิดภาค8นี่มีเรือดำน้ำแล้วภาค9มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย อาจจะมีแบบจานดาวเทียมอะไรก็ได้ไม่ใช่จานดาวเทียม <laughs> จานดาวเทียมมันอยู่ข้างล่างหมายถึงว่ามีดาวเทียมอะไรเงี้ย นี่ เข้ามาก่อกวนนะครับ เจ๋งเจ๋ง GTA 5 นี่มันเป็นเกมที่แบบ mod เยอะมากลงได้แทบจะเกือบทุกอย่างเลย นะครับ ใครที่อยากเล่นก็อันนี้เป็น mod Menyoo นะครับผมลงง่ายแค่ก๊อปเข้าไปในโฟลเดอร์ของ Menyoo เท่านั้นเองเอาไปไว้ที่ไฟล์รถนะครับ เวลาเสกก็เสกตามชื่อนั่นแหละ ง่ายมากนะฮะ ง่ายกว่า add-on ง่ายกว่าลง mod ทับอีกนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับผม ที่สำคัญเลยก็คือ mod ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใครอยากโหลดไปเล่นก็โหลดไปกันได้เลยนะฮะ ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again ลากันด้วยภาพกีฬามันๆ ไปเลยลูกพ่อ ไปเลยลูกพ่อยาวไปวู้โอ้โห มีเครื่องบินกำลังขึ้นด้วยฮะ ว้าว รอดไหม โอ้โห ลงสวยครับ สุดยอด อยากยกล้อโชว์อ่ะ เดี๋ยวผมจะยกล้อโชว์ให้ดูครับ นี่ ยาวไป ยาวไป โอ้โห ยกล้อยาวๆฮะ โอ้โห ได้ยาวแค่นี้เอง ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again อุ้ยพระอาทิตย์จะตกดินสวยงามมาก แล้วเครื่องบินลำนั้นมันจะบินไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เราโห เราขับแซงเครื่องบินได้อะ วู้ฮู้ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่ให้ไป โอ้ ภาพนี้สวยมากครับ